ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง natsu card ก็สำหรับวันนี้ครับจะมาทำในส่วนของ Deck Profile เป็น Deck Profile ของ Vanguard เพราะว่าช่องเราเนี่ยทำเป็น Deck Profile ของ Buddyfight มาเยอะแล้ว ก็เลยอยากจะเอาใจกับคนที่เล่นการ์ด Vanguard กันบ้าง แล้วก็สาเหตุครับที่หายกันไปแบบยาวนานเลยคือช่วงนั้นแบบไม่ค่อยว่างครับ แบบมีงานเข้ามาเยอะก็เลยต้องแบบทำงานหน่อย โอเคครับมาเริ่มกันเลย Deck Profile ครับของ Vanguard ที่จะทำในคลิปนี้ครับ ก็มาจาก clan สีฟ้า Aqua Force ครับ ก็ Aqua Force เนี่ยมันมีของออกใหม่เพิ่งออกมาสดๆร้อนๆเลย เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด หรือว่าวันที่ ยี่สิบ อะไรต้นๆเนี่ยครับจำไม่ได้ ก็มาจากชุดนี้ครับ v eb ศูนย์ แปด ที่เป็นอ่าสาม clan มี Aqua Force มี Grand Blue แล้วก็ Dimension Police ก็ไม่รอช้าครับเริ่มเลย เกียร์ศูนย์ครับ ก็ใส่เป็นตัวเริ่มปกติทุกคนต้องใส่ ในส่วนของ trigger ครับ Aqua Force ในชุดนี้จะใส่เป็น front ครับ จะใส่ไว้ที่ แปดใบ แล้วก็จะใส่เป็น ดอ พี จี ครับ ใส่ไว้ที่ สี่ ใบ แล้วก็เป็น heal ครับ สี่ ใบ ก็คือสาเหตุที่ใส่ trigger แบบนี้ครับ front แปด draw สี่ แล้วก็ heal สี่ เพราะว่า Aqua Force เนี่ยมันเป็น deck ที่บุกอยู่แล้ว แล้วก็มีชุดนี้ครับ ที่มี Glory Maelstrom มา มันทำให้แบบสามารถปิดเกมได้ง่ายขึ้น เพราะว่ามันขอมือการ์ดแค่ใบเดียว ถ้าเราเช็ค front ได้แบบเยอะๆเนี่ย คู่แข่งเนี่ยต้องการ์ดด้วย พี จี เท่านั้นนะครับ ถ้าแบบเขาเช็คไม่ได้แบบ trigger อะไรเลย ก็เลยใส่ front ไว้ แปด ครับ ก็ผมไม่ค่อยแนะนำว่าให้ใส่คิเท่าไหร่ เพราะว่าแบบมันโยนให้แค่ตัวเดียว แต่สำหรับ Aqua Force ครับ มันตีได้หลาย wave เพราะฉะนั้นแล้วใส่ front ไว้ดีกว่า ใส่ไว้ที่ แปด ใบครับ จริงๆแล้วอยากจะเอาฮิวออกแล้วใส่ front สิบสอง เลย แต่ว่ากลัวว่าแบบ <laughs> กลัวแบบไม่มีอะไรกันตาย trigger ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ต่อมาครับมาดูที่เกรดหนึ่ง จะใส่เป็น เทียไนทีโอ ครับ ใส่ไว้ที่สามใบ ก็จริงๆแล้วอ่ามันจะมีตัวหนึ่งของ Aqua Force ครับ ที่มันเป็นตัวเอ่อตี hit soul blast แล้วก็หา Maelstrom สองใบที่ชื่อแตกต่างกัน แล้วก็ต้องทิ้งมือหนึ่งใบ แต่ใบนั้นครับมัน base พลังมันอยู่ที่ หกพัน ซึ่งแบบมันค่อนข้างต่ำอะครับ แล้วก็มันต้องตีฮิตด้วย แต่จริงๆแล้วก็คิดว่าจะเปลี่ยนใส่อยู่ จะเปลี่ยนใส่อยู่สักสองใบ ก็ ที โอ เนี่ยครับ มันมีเทคบอกว่าเมื่อโจมตีครับ หรือ boost เป็นครั้งที่สอง ถ้าการโจมตีนั้นฮิตนะครับ ก็จะโยน แปดพัน ให้หนึ่งตัว ก็ถือว่าเอามากดในช่วงแบบท้ายเกมแบบขู่ฮิต ใส่ไปสามใบครับ ต่อมาครับเป็นตัว อ่าจาก v eb ศูนย์ แปด ก็ออกมาเป็น My Turn แล้ว ก็คือมีเขียนว่าลง van หรือลง rear ก็ได้ครับ เปิดเจ็ดหาอัลกอส ทุกคนอาจจะสงสัยว่าอัลกอสคือตัวไหนอัลกอสคือตัวที่มันอยู่หน้ากล่อง ที ดี อะครับ ที ดี ของอควาตัวนั้น แล้วก็เปิดเจ็ดครับ มันเปิดเจ็ดแล้วก็หาอัลกอสหนึ่งใบขึ้นมือ แล้วก็บวกสามพัน ถ้าไม่เจอก็บวกสามพันนะครับ เอามาแห่ต้นเกมได้ดีครับ เพราะว่า บวกสามพันเนี่ยมันก็ยืนสิบเอ็ดแล้ว ก็ตีตีพวกแบบยืนหมื่น หรือว่ายิงเก้าพันเข้า แบบพวกเกรดสองของฝั่งตรงข้ามครับ ตีเข้าก็ถือว่าเป็นตัวแห่ที่ดีใส่ไปสี่ใบครับ แล้วก็ เป็นตัวสลับครับ แต่ว่า ตัวสลับเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ ตัวสลับเนี่ยมีมีเทคบอกว่าอืมเมื่อ มันนะครับ boost จบการโจมตีที่อยู่นี้ครับ boost สลับตำแหน่งของ unit สองใบ ก็คือตีแบบสลับอาจจะสลับตัวธรรมดาครับไปอยู่ในช่อง Accel ก็ได้ ประมาณนี้ครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วไม่ค่อยได้ใช้ เพราะว่าแบบไม่ค่อยมีโอกาสได้ใช้เท่าไหร่ อ่าเทต่อมาครับ บอกว่าเมื่อถูก ride ทับครับ counter blast หนึ่งจั่วการ์ดหนึ่งใบครับ แล้วก็ call มือหนึ่งใบลงมาครับ ก็ถือว่าเป็นแบบการช่วยแห่ต้นเกมครับ เพราะว่า เราได้จั่วฟรีๆแล้วก็ call ฟรีๆ ก็ถือว่าเป็นแบบ ไม่เสียมือเสียทรัพยากรอะไร แล้วก็แถมได้การโจมตีด้วย ก็ถือดีครับ แล้วก็เกมหนึ่งบทสุดท้ายครับ จะใส่เป็นเพนกวิน จริงๆแล้วอยากจะเปลี่ยนเพนกวินนะครับ เป็นตัวที่แบบ boost แล้วก็หา Maelstrom ขึ้นมือ เพราะว่าจริงๆแล้วจากที่คนเล่นอควาครับที่เขาแนะนำมาเขาบอกว่า เอ่อ Aqua Force นะครับมันเป็น clan ที่แบบต้องบุกไวๆ แบบมันแบบมันพึ่งแบบการขู่ฮิตอะไรไม่ได้ก็มีอะไรก็บุกไป เพราะอย่างไงแบบ ทรัพยากร Aqua Force มันน้อยอยู่แล้วครับ เราบุกแบบให้ชนะไปเลย เอ่อเพนกวินครับไม่ถือว่า rest unit ครับแล้วก็ unit ไอแถวหน้าตัวนี้ครับมันจะบวก ห้าพัน ตลอดจนจบ turn ก็มีเทคบอกว่า อ่าเมื่อมีการเมื่อมี unit อื่นครับโจมตีเป็นครั้งที่ สี่ สามารถ retire มันได้ครับ แล้วก็ counter charge หนึ่งก็คือเอามาหงาย dam เกณฑ์หนึ่งก็จะมีประมาณนี้ครับสามอ่าสี่เป็นเจ็ด เจ็ดเป็นสิบ มี สิบสองใบครับ ต่อมานะครับมาดูกันที่เกรดสอง เกรดสองครับ จะใส่เป็น แบบนี้ครับ เอาก็สี่ครับ ไททัลครับสี่ใบ แล้วก็ตัวจาก วี อี บี ครับศูนย์แปด สี่ใบง่ายๆเลย ก็คือเอาก็เนี่ยมีเทคบอกว่าเกิดช่อง van ครับ เมื่ออ่ามันตีครับเป็นครั้งที่สองมากกว่าครับ counter blast soul blast stand อ่า rear guard หนึ่งใบครับ อ่าถือว่าเป็นแบบก็ช่วยบุกต้นเกมครับเพราะว่า Aqua Force นี่มันบุกต้นเกมอยู่แล้ว ก็มีเทคครับเกิดช่อง rear บอกว่าถ้าตีเป็นครั้งแรกครับ ของอ่าของ turn นั้น counter blast หนึ่ง stand ตัวมันเองครับ แล้วก็ไทดอลเนี่ย มีเทคบอกว่า เมื่อนี้ครับโจมตี soul blast แล้วก็ stand มันครับ แล้วก็ถ้าการโจมตีนั้นครับเป็นการโจมตีครั้งที่สองหรือมากกว่า มันจะลบอีก ห้าพัน ก็สมมุติแบบมันตีไปครั้งแรกของ turn อ่า soul blast ลุก ก็จะแบบตีมาอีก เก้าพัน ปกติ แต่ว่าถ้าเป็นไทดอลเนี่ย สมมติ สอง ตัวนี้ยืนคู่กัน อ่าตัวนี้ตี ตัวนี้ใช้เทค ไอตัวนี้ตีอ่าตัวนี้ใช้เทค ตัวนี้ครับมันจะถูกลดพลัง สี่พัน อ่าเหลือ สี่พัน ก็จะประมาณนี้ แล้วก็ตัวใหม่ครับ มีเทคบอกว่า อ่าเกิดที่ช่อง rear ครับ อ่าในการโจมตีของ unit นี้ครับ ถ้ามี unit อื่นนะครับไปอื่น rest อยู่ สี่ ใบ มันจะบวก หมื่นห้าพัน ก็คือมันจะตีออก สอง สี่ แล้วก็ไอเทคบอกว่าเมื่อจบ turn ครับ ถ้ามีการโจมตี อ่าใน turn นี้ครับ สี่ ครั้งหรือมากกว่าครับ สามารถเอาใบนี้ครับยัด soul แล้วก็จั่วได้ ก็เป็นตัวเพิ่ม soul แล้วก็แบบเป็นตัวตีที่ดีเพราะมันตีออก สอง สี่ เลย แล้วก็ยิ่งมาเล่นคู่กับ Maelstrom ตัวใหม่เนี่ย มันจะแบบตีออก สาม สี่ แต่ว่าต้องเห็นตัวอื่น rest อยู่ สี่ ใบ เกรดสองก็จะมีประมาณนี้ครับ ใส่อย่างละ สี่ สิบสอง ใบ ต่อมาครับ ก็จะมาในส่วนของเกรดสาม เกรดสามจะใส่เป็น กอรี่ครับ ก็จะมี เอ็กซ์ บี แอล ใบหนึ่งเปิดได้ กอรี่เนี่ย ก็มันทำให้แบบ Aqua Force เนี่ยสามารถปิดเกมได้ง่ายขึ้น เพราะว่าด้วยเทคมันเนี่ยที่แบบขอการ์ดใบเดียวแล้วก็ intercept ไม่ได้ แล้วก็ยิ่งมี Maelstrom ใน soul เนี่ยมันจะบวกอีกหมื่นแถวหน้า ตลอดเกม counter blast แค่หนึ่งถือว่าคุ้มมากเลยครับ ใส่ไปสี่ใบ ต่อมาครับ เป็น Maelstrom ร่างแรก ก็มีเทคบอกว่า Active ครับ Vanguard once per turn counter blast ครับ แถวหน้าเนี่ยจะบวก สามพัน แล้วก็ไฮไลท์ที่จริงของ Maelstrom ร่างนี้มันอยู่ที่ skill สองครับ บอกว่า อ่า Vanguard ครับ auto เมื่อการโจมตีครั้งที่ สาม หรือครั้งที่ สี่ ครับฮิตก็ทิ้งมือสองใบแล้วก็ลุกมัน ก็จริงๆแล้วร่างนี้ก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ ถ้าอยากใช้จริงๆก็เอามากดครับ แบบเขาเกรดสองเราเกรดสามกด แต่ว่าถ้าขึ้น มาเป็นแบบกอรี่สองใบแล้วแบบไม่มีอะไรพวกนี้ เพราะว่ากอรี่เนี่ยมันขอแค่การ์ดที่มีคำว่า Maelstrom ครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นร่างนี้ก็ได้ ก็คือ ride แบบทับตัวเองก็ได้ แล้วก็ใบสุดท้ายครับ ใส่ไปสองใบ ก็จะเป็นแย้ทะเลครับ เรียกแย้ก็ไม่ถูก เป็นมังกร อ่ามีเทบอกว่า อืม เป็น con ครับ บอกว่าไอเนี่ยมันจะตีได้แค่การโจมตีครั้งที่สี่ แล้วก็เมื่อมันตีครับมันจะบวกสองหมื่น ก็ ก็คือเอามาตีแบบกดแรงๆครับ ก็ Maelstrom เนี่ยจะบวกหมื่นแถวหน้า ก็ตีไปอันนี้ตีครั้งที่สี่จะออกประมาณที่สี่หมื่นสอง ถ้ายืน give one จะเป็นห้าหมื่นสอง give two จะเป็น อ่าสี่หมื่นเจ็ด ก็เอาไว้ตีปิดเกมได้ ก็เกรดสามก็จะมีเท่านี้ครับ แล้วก็เรามาดูในส่วนของ gift กันบ้าง gift เนี่ยก็แนะนำว่าให้ใส่แบบตามจำนวนนะครับ ตามจำนวนของเกรดสาม อืม เกรดสามที่แบบมี gift ก็ใน deck นี้ครับมันจะมีเจ็ดใบ ก็อย่างควานะครับ เราคงแบบ ไม่ ride ไปแบบเจ็ดใบเลย ผมจะใส่ gift two ครับ เผื่อไว้ที่ ห้าใบ แล้วก็ gift one เนี่ย ก็ใส่ไปเลย เก้าใบครับ ใส่ไว้เล่นๆ เพราะว่าเป็นแบบ Maelstrom Maelstrom แล้วก็เป็นเลออน ใส่ไว้ที่เก้าใบครับ ก็แบบใส่ไว้เผื่อเฉยๆ เผื่อเหลือเผื่อขาด ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิป Deck Profile ของ Aqua Force ในวันนี้ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ช่วยสนับสนุนกันมานาน ก็ใครครับมีคอมเมนต์อะไร หรือว่าอยากให้ผมทำคอนเทนต์อะไรต่อไป ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ